จะเป็นยังไงในเมื่อผมต้องมาเอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ซอมบี้คลั่งที่พร้อมจะกินผมเมื่อไรก็ได้ ผมจะเอาชีวิตรอดยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เกิดมาก็เจอซอมบี้เลยนะครับผม โอเค ยิงมัน ตายสิตายตาย ตายไหมโอเค เรียบร้อย ขอวิ่งสำรวจพื้นที่สักแป๊บนะครับผม นี่ก็ มีเนื้อเน่าสมุนอะไรไม่รู้ แล้วก็กระบอง นี่ปืนทีเด็ดของเรายิงมัน ตายไหมตายไหม โอเค หลายนัด กว่าจะตายหลายนัดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นก็ขอตัดไม้ก่อนเลยนะครับผมอันดับแรก พอได้ไม้มาก็ทำโต๊ะคราฟก่อนเลย เราจะได้คราฟ pickaxe ไว้ขุดหิน สวัสดีเจ้ากวาง ใช่กวางไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาทีนี้ในเวลาหา หินแล้ว ขอ craft pickaxe ที่ขุดหินก่อนนะครับ โอเค ขุดลงไป ผมจะขุดลงไปข้างล่าง เผื่อจะเจอเหล็กหรือถ่านหรือเหมืองหรืออะไร ลองขุดลงไป ขอ craft เป็น pickaxe หินนะครับผม เพราะว่า ไม้ ไม่ทันใจอะขุดช้ามากเลย pickaxe หินดีกว่า โอเค ได้ละ เอาตัว craft ไปด้วย ขุดไป ขุดไป แร่อะไรอะสีแดง เริ่มมืดละ ขอทำไฟก่อนแล้วกัน ยังไม่เจอถ่านเลยครับ เอาไม้มาเผาแล้วกันเอา หินไม่พอทำเตาอีก โอเค ในเตามาละ วางมันตรงนี้แหละ โอเค ทำไฟจะได้มองเห็นทาง เจอแร่เหล็กแล้ว ขุดเลยแล้วกัน 1ก้อน 2ก้อน 3ก้อน 4ก้อน มีแค่4ก้อนเอง ไม่ให้น้อยจัง โอเค ขุดลงไปอีก ขุดมาได้ลงมาลึกแล้วนะเนี่ย ยังไม่เจออะไรเลย ไฟก็หมด ขาแป๊บ ลงไปอีก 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 ลงดิ่งเลยแล้วกัน นะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีเสียงซอมบี้ด้วย นั่นไง เจอแล้ว มีกี่ตัวเนี่ย 2 ตัว ใช้ปืนอะไรเลย เฮ้ย มีตัวนี้มาด้วย ยิงตายยากจัง เปลืองกระสุนไปเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ โอเค ตายไปแล้ว1ตัว ไหนอะอยู่ไหนโอเคมาเยอะ ไม่ตายดีโอเค ตายแล้ว ตัวเล็กเลยตัวเล็ก อยู่นิ่งๆสิ ยิงไม่โดน ตายสักทีสิ อ้าว ลูกหมด ใส่ลูกแป๊บ ไหนอะ เฮ้ย หายไปไหนอะ ไม่เอานะ อย่าเล่นอย่างนี้สิ โอ้ย ตก ชิบหาย ไม่อยู่ ปักไฟเลยแล้วกัน กันมอนเตอร์เกิด โอเค โอ้ย นี่ไง อยู่นี่ ว่าไง สัตว์ตัวเล็ก เจอกันหน่อยไหม โอเค ตกไปตายแล้ว <laughs> คิดว่าจะแน่สักแค่ไหน โอเค สำรวจแป๊บ มีอะไรบ้าง แถวนี้มีอะไรไหม โอเค เฮ้ย มีที่ขุดเพชรด้วย จะไปเอาไว้หมดนี้แหละ หนังสือก็เอา มีอะไรอีกไหม ไม่มี เฮ้ย เพชรไดมอนด์ สุดยอด 3 ก้อน โอเค มีอะไรให้โดอีกไหม มันเหมือนเป็นอะไรล้างอะ เป็นบ้านล้างเหรอ หรืออะไรอะ ตรงนี้มีทางลง โอเค ลงไปมีอะไร มีกล่อง มีเตียง แร่ทองแดงอะ เก็บมา อ่ะ เปิดอีกกล่อง โอ้ ชุดเกราะ แจ๋ว มี กางเกง มีเพชรอีก ดาบทองแดงอะ เก็บหมด กระเป๋าก็เต็ม โอ้โห ใส่ อันนี้ไว้ในนี้ เกาะเพชร บวก3เอาเกาะเพชรดีกว่าใส่กางเกงด้วยโอเคมีอะไรอีกไหมทองแดงยังไม่เก็บอีกโอเคเรียบร้อยมีแค่นี้ เก็บ กระเป๋าก็เต็ม เอาไปก็แค่ของจำเป็นก็แล้วกันเนื้อเน่าไว้ ไม่หมดอีก ฟูเลยลงมาครั้งเดียวทีเดียวนี้ฟูเลย ที่ขุดดิน เอามาติข้าวไว้แล้วกันโอเคฉันหนังสือ เอาอะไรออกดี โอเคเก็บ เอาเตียงไปด้วยยังไม่มีเตียง ขุดแร่เหล็กไปด้วยแล้วกัน เหล็กหายาก มีซ่อนอยู่โอเคเดี๋ยวคนนี้ก่อน มีอะไรไม่ตายเนี่ยไม่มีขุด เหล็ก มีอีกไหมโอเค คุ้มอะรอบนี้ ยังไม่หมดอีก หมดยัง ยังไม่หมดอีก <laughs> หมดยัง หมดยังโอเคหมดแล้วเนาะ ไป หมดแล้วก็ไป ข้างนอกเช้าพอดี โอเคขึ้นไปมีซอมบี้ไหมเนี่ย ไม่มีเฮ้ยมี เห็นนะเห็นนะ ต่อตัวเดียว ซอมบี้ตีโคตรแรงเลย ตายไหมตาย มาทีละตัวได้หมดผมอะ ไม้ มีอีกไหม ไม้หมด โอเคตายเรียบร้อย หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้างหลักปักฐานไว้ตรงนี้ก่อน ชั่วคราว คาบรั้วก่อน เท่านี้น่าจะพอ สร้างไม่ใหญ่หรอกเอานิดเดียว เล็กพออยู่อาศัยไปก่อน วางเสร็จเรียบร้อย มันมีวางผิดถูกหัวครับ โอเคเล็กๆน้อยๆพอได้กันซอมบี้ได้ ต่อไปครับกล่องก่อนไม่เก็บของเต็มตัวมากเลย มีแต่อะไรไม่รู้ เก็บให้หมด โอเคครับสำหรับตอนที่1เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันตอนที่2นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย